ที่แวะเข้ามา หาหนูอีกรอบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหัวใจกอดๆจากพี่มณีฉายนะคะ พี่รัฐสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่รัฐนะคะ วันนี้พี่ตุ๊กไม่สบายนะคะ พี่สาวหนูน่าจะแว้นมาราธอนไม่ได้พักผ่อน ก็เลย งดเยี่ยมบ้านนะคะ วันนี้ แม่หนูดีสวัสดีพี่แทนคุณนะคะ พี่หมายสวัสดี พี่หมายสวัสดี ที่คิดถึงจ้า พี่รัฐสวัสดีน้องพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่รัฐนะคะ แม่หนูดีสวัสดีแม่เจนค่ะ พี่ชมพู่น้อยสวัสดีค่ะน้องน่ารักจังสวัสดีนะคะ พี่มณีฉายสวัสดีเจ้าน้อง เจ้านางดีค่ะ จากพี่มณีฉายนะคะ แม่เจนสวัสดีคุณรัฐค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะน้องน่ารักจังสวัสดีนะคะ พ่อคนหลังเขาสวัสดี <laughs> ป๊าป๊า เจ้านางพยาขาเลยเหรอคะ แม่อสมสวัสดีค่ะ จากแม่หนูดีค่ะ พี่วันสวัสดีน้องน่ารักจัง สวัสดีค่ะพี่วันขอบคุณนะคะ สวัสดีทุกท่านจากพี่รัชยาค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมายจากพี่เจ้านางนะคะ คุณรัฐค่ะจากพี่มณีฉายค่ะ สวัสดีคุณเจ้านางจ้าจากพี่หมายนะคะ สวัสดีค่ะแม่หนูดีจากพี่ชมพู่ค่ะ สวัสดี ครับน้องรัชยาจากพ่อสาครนะคะ สวัสดีน้องสมคิดจากพี่เจ้านางค่ะ พี่วัน love 13ขอบคุณนะคะ love 13ตอนนี้ love 28ถึงหาดใหญ่หรือยังคะคอมเมนต์นะ สวัสดีคนหลังเขาค่ะ จากพี่ชมพู่น้อยนะคะ แม่เจนสวัสดีพี่เจ้านางค่ะ สวัสดีน้องชมพู่น้อยจากพี่หมายนะคะ พี่มณีฉายสวัสดีพี่ชมพู่น้อยค่ะยายจันสวัสดีน้องน่ารักจังสวัสดีค่ะยายจัน วันนี้หนูใส่ประแจให้นะคะ แม่แม่คนไหนหรือว่าพี่ๆคนไหนยังต้องการหลังคาอยู่ ไปจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะ แม่หนูดีสวัสดีคุณตาลอนะคะ พี่วันสวัสดีน้องรัฐค่ะ คุณ LJ เหรอคะ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่หมายจากพี่ชมพู่น้อยนะคะ พี่ชมพู่น้อยสวัสดีค่ะ จากน้องสาวไทยค่ะ พี่ชมพู่น้อยสวัสดีค่ะยายจันพี่เจ้านางสวัสดีค่ะ คุณมณีฉาย พี่เจ้านางหนูเหรอคะ เดี๋ยวนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวหนู ใส่ประแจให้นะ ไปจับไม้จับมือกันเอานะคะ แม่เจนสวัสดีพี่ชมพู่น้อยค่ะ พี่หมายสวัสดีคุณพี่วันจ้า พ่อสาครสวัสดีน้องวันค่ะ แม่อสมสวัสดีจ้าแม่หนูดี พี่วันสวัสดีพี่ชมพู่น้อยค่ะ สวัสดีจ้า น่ารักจังสาวหนองคายพาเลาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สาวน้องคายมากเลยนะคะ ยายจันสวัสดี love 15จากยายจันนะคะ สวัสดีค่ะพี่มณีฉายจากพี่ชมพู่น้อยค่ะ ยายจันสวัสดีค่ะจากน้องสาวไทยนะคะ คุณพี่วันค่ะจากพี่มณีฉายค่ะ แม่หนูดีสวัสดีพี่ชมพู่น้อยนะคะ พี่หมายสวัสดีคุณยายจันค่ะ พี่สาครจากพี่วันนะคะ พี่เจ้านางสวัสดีค่ะ จากแม่หนูดีค่ะ พี่ชมพู่น้อยสวัสดีพี่วันนะคะ คุณตาลอสวัสดีแม่หนูดีค่ะ แม่หนูดีสวัสดีแม่จันนะคะ แม่เจนสวัสดีคุณวันค่ะ พี่วันสวัสดีพี่มณีฉายค่ะ พ่อสาครสวัสดีพี่เจ้านางนะคะ น้องสาวไทยสวัสดีพี่สาวหนองคายค่ะ ยายจันสวัสดี พี่ชมพู่น้อยนะคะ แม่หนูดีสวัสดีพี่วันค่ะ คุณพ่อไพบูลย์ love love จ้าขอบคุณนะคะ พ่อ ขอบคุณค่ะขอบคุณป๊าป๊านะคะ สวัสดีสาวไทยจ้าจากพี่หมายค่ะ ขอบคุณสติกเกอร์จากแม่เจนด้วยนะคะ จากพ่อไพบูลย์ด้วยค่ะ ไม่เอาค่ะพี่การ์ดโอเคค่ะ คุณตาลอดีค่ะจากพี่มณีฉายนะคะ สวัสดีค่ะสาวหนองคายจากพี่ชมพู่น้อยนะคะ พี่เจ้านางสวัสดีค่ะ จากพี่วันค่ะ พี่หมายสวัสดี คุณหลังเขาจ้า พี่เจ้านางสวัสดีค่ะ แม่หนูดี พี่สาวหนองคายสวัสดี พี่ชมพู่น้อยค่ะ พี่ชมพู่น้อยสวัสดี พี่สาครค่ะ พ่อสาครสวัสดีพี่ชมพู่น้อยนะคะ love 19จากพี่น่ารักค่ะ สวัสดีค่ะแอดหนูดีจากยายจันนะคะ